การที่เราจะเดินไปสู่เป้าหมายความสำเร็จที่เราต้องการในชีวิต พลังงานแห่งการโฟกัสเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญมาก ที่จะสามารถทำให้เป้าหมายของเรานั้นบรรลุลุล่วงได้อย่างรวดเร็ว แต่ส่วนใหญ่ที่เราไม่สามารถใช้พลังงานโฟกัสได้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด เพราะเราใช้พลังงานโฟกัสผิดจุด เราไปโฟกัสสนใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ไม่ได้สร้างทำให้เป้าหมายของเรานั้นบรรลุผล หรือเราก็ไปกระทำในสิ่งที่ไม่ได้สอดคล้อง ที่จะให้เป้าหมายของเราบรรลุผลเช่นเดียวกัน เราต้องมาสำรวจตัวเองค่ะ ว่าสิ่งที่เราโฟกัส ไม่ว่าความคิด คำพูด การกระทำ เป็นสิ่งเดียวที่สอดคล้องทำให้เป้าหมายของเราบรรลุผลหรือไม่ หากการโฟกัสของเราไปโฟกัสผิดจุด ไปโฟกัสลูกคนอื่น ไม่ได้โฟกัสลูกตัวเอง ไปโฟกัสเรื่องราวต่างๆ ที่ไม่ได้สร้างสนับสนุนให้เราสามารถเรียนรู้พัฒนาต่อยอด เพื่อให้เป้าหมายของเราบรรลุผลนั้น ให้คุณกลับมาโฟกัสอยู่ในลูกของคุณเอง โฟกัสอยู่ในสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้พัฒนาต่อยอด และวางแผนในสิ่งที่คุณต้องทำในแต่ละวัน เพื่อที่จะทำให้การโฟกัสของคุณนั้นกลับมาอยู่ในลู่ทางที่ต้องการให้เป้าหมายของคุณบรรลุผลสำเร็จ และทำตามแผนนั้นค่ะ นั่นคุณกำลังสร้างเครื่องมือที่เรียกว่าพลังแห่งการโฟกัส ให้สอดคล้องกับเป้าหมายในชีวิตของคุณ ทุกอย่างบนโลกใบนี้คือเครื่องมือค่ะ และเครื่องมือก็มีสองด้านเสมอ ถ้าคุณใช้เครื่องมือที่ถูกต้อง คุณก็ได้ผลลัพธ์อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แต่หากคุณใช้เครื่องมืออย่างไม่ถูกต้อง คุณก็ไม่สามารถได้ผลลัพธ์ที่คุณปรารถนาและคุณต้องการได้